ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า ตอนก่อนหน้านี้หายไปไหน คือผมลบออกไปเอง แต่ผมจะเอาไปอัพลงไว้ในเพจ ไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมไว้ได้เลย พิมพ์เข้าไป PAWANX เหมือนกับชื่อช่อง YouTube นี่แหละ เดี๋ยวพี่เอาไปไล่อัพลงไว้ในเพจ ไปกดติดตามรอดูกันได้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า วันนี้มากับอนิเมะที่มีเรื่องราวแบบเรียวเฮี้ยเฮี้ยกับเรื่องกริมการ์ตอนที่ หก กับตอนที่ เจ็ด ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาตอนก่อนหน้านี้ กดที่ตัวไอด้านบนได้เลย ผมได้ทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครพร้อมที่จะไปรับชมและรับฟังเรื่องราวแบบเรียวเฮี้ยเฮี้ยแล้ว
ไปดูกันได้เลย
ยามเช้าตรู่ทุกคนได้มานั่งกินอาหารเช้าและได้คุยกันว่า จะลองเปิดใจและพยายามที่จะเข้ากับแมรี่ให้ได้ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เตรียมตัวออกเดินทางไปล่ากอบลิน ไอหัวรังนกก็ได้สั่งการให้ทุกคนทำตามแผน ไป รันตะกับพี่ยักษ์ก็วิ่งใส่ทันที ชิโฮรุยิงเวทใส่ จากนั้นไอหัวรังนกกับยูเมะก็เข้าไปลุมกอบลิน รันตะเมื่อได้จังหวะก็ถีบกอบลินไปหนึ่งที และแทงกอบลินตายลงไป พี่ยักษ์ไม่ยอมแพ้ตะบันหน้ากอบลินเช่นกัน ชิโฮรุไร่เวทจับยูเมะเข้าไปฟันเฉียวเฉียว ไอหัวรังนกเข้าไปแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจกอบลินสิ้นใจไปในทันที แมรี่ก็ได้เข้ามาใช้เวทรักษากับพี่ยักษ์จนหายเป็นปกติ แต่ไม่ยอมรักษาให้ไอรันตะ เพราะมันเป็นแค่แผลถากๆไอหัวรังนกเนี่ยก็ได้เข้ามาพูดอ้อมๆกับวิธีการเป็นพระของแมรี่ แต่แมรี่ก็หยิ่งไม่ฟัง ถ้าไม่ชอบใจฉัน ฉันจะออกจากปาร์ตี้ก็ได้นะ ตัดมาตอนกลางคืน ร้านเดิมเลย ทุกคนก็ได้มานั่งที่บาร์ แมรี่ก็ได้เดินเข้ามา ชิฉันหยิ่ง ฉันสวย ฉันไม่สนใจพวกแกหรอกอย่าจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งมายืนคุยกับแมรี่ เช้าของอีกวัน พี่ยักษ์ก็ได้ต่อสู้กับกอบลิน พี่ยักษ์ที่ไม่มีหมวกป้องกันใส่เนี่ย ก็ได้แต่สู้แบบระวังตัว และรอจังหวะให้ไอหัวรังนกทำหน้าที่โจร เข้ามาจากข้างหลังแทงเผด็จศึก ไอหัวรังนกก็ได้บอกว่า ถ้าได้กลับไปเมือง เดี๋ยวกูจะช่วยออกตังค์ซื้อค่าหมวกกันน็อกอันใหม่ให้เองทันใดนั้นมีกอบลินพุ่งเข้ามาหาแมรี่ด้วยความเร็ว รันตากระโดดถีบและแทง จากนั้นแมรี่ก็เอาคาถาฟาดปากกอบลิน หลังจากนั้นก็กลับมาที่เมือง แมรี่กำลังจะเดินแยกทางไป ไอหัวรังนกก็ได้ชวนมากินข้าวด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ ตัดมาตอนกลางคืน ทุกคนตัดสินใจที่จะมาถามเรื่องราวของแมรี่ และได้ความมาว่าเมื่อก่อนพวกเขาเคยอยู่ปาร์ตี้เดียวกันกับแมรี่ตอนเป็นทหารอาสาฝึกหัดและได้ออกไปล่าโคบอลด้วยกันแมรี่รักษาทุกคนที่บาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กหรือแผลใหญ่ปาร์ตี้ของแมรี่ที่จัดการกับ monster ไปเรื่อยๆและลงไปลึกลงไปถึงชั้นที่ห้าก็ได้ไปเจอกับโคบอลยักษ์สีดำลายขาวทุกคนโดนจัดการจนหมดและแมรี่เองก็รักษาเพื่อนๆไม่ได้เพราะว่าพลังเวทหมดในวันนั้นก็มีคนตายไปถึงสามศพด้วยกันหลังจากนั้นแมรี่ก็ไม่ยิ้มอีกเลยและเธอได้แยกตัวออกไปอยู่ปาร์ตี้แล้วปาร์ตี้เล่าแต่ก็อยู่ได้ไม่นานไอหัวเห็ดก็เลยบอกว่า
การเสียพวกพ้องไปน่ะข้าก็เคยเจอจำความรู้สึกนั้นเอาไว้ให้ดีล่ะและอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวอันหดหู่ของแมรี่แล้วทุกคนก็ได้มาปรึกษากันเรื่องแมรี่ว่าจะทำยังไงให้เธอกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนและให้เธอยอมรับพวกเขาเป็นเพื่อนเช้าวันที่ฝนโปรยปลายลงมาไอหัวรังนกก็ได้เจอกับกอบลินตัวหนึ่งถือมีดที่มันทำตกเอาไว้เฮ้ยมีดกูแต่ได้ยูเมะห้ามเอาไว้ตัดมาที่ฐานลับในเมืองดาลูโมะไอหัวรังนกได้ตัดสินใจที่จะขอคุยกับแมรี่แต่เธอนั้นก็ออกตัวพูดมาก่อนเลยว่าถ้าอยากให้ฉันออกจากปาร์ตี้ก็บอกได้นะเดี๋ยวออกเองไอหัวรังนกก็เลยบอกไปว่า ที่จริงแล้วปาร์ตี้เราก็เคยมีพระชื่อมานาโตะแต่เขาได้ตายไปแล้วจะบอกว่าตายเพราะพวกเราก็ได้มานาโตะจะคอยรักษาให้พวกเราตลอดแม้จะเป็นแค่แผลถากๆก็ตามตอนที่มานาโตะได้ตายลงไปพวกฉันก็คิดว่าจะไปต่อกันไม่ได้ซะแล้วปาร์ตี้ยังไงก็ต้องมีพระพวกฉันจึงชวนแมรี่เข้ามาพวกเราอ่ะถูกมานาโตะทำให้มารวมกันเป็นปาร์ตี้เป็นเพื่อนและเป็นพวกพ้องคนสำคัญเพราะงั้นฉันก็คิดว่าแมรี่เองก็เป็นพวกพ้องคนสำคัญเหมือนกันใช่ฉันก็คิดแบบนั้นนั่นสินะให้ฉันอุ่นใจเลยแหละแค่แผลถากๆอย่ามาทำให้เป็นเรื่องเป็นราวนะเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางกลับมาที่เมืองไอหัวรังนกก็ได้ชวนแมรี่กินข้าวอีกเช่นเคยเธอก็ได้ปฏิเสธเหมือนเดิมทุกคนก็ได้ออกมาหาซื้อหมวกกันน็อกให้พี่ยักษ์กลับมาสู่การต่อสู้กับกอบลินอย่างเป็นทีมเวิร์กและหวังว่าความสัมพันธ์ของพวกเรากับแมรี่จะดีขึ้นในเร็วๆนี้หลังจากนั้นพวกไอหัวรังนกก็ออกไปล่ากอบลินกันวันละครั้งพวกคนขี้เมาที่อยู่ในบาร์ต่างพากันล้อพวกพระเอกว่าเป็น Goblin Slayer เพราะว่าพวกมันล่าแต่กอบลินและล่ากอบลินจนเซียนวันแล้ววันเล่าความสัมพันธ์ของแมรี่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนออกมาล่ากอบลินด้วย skill ใหม่ไอหัวรังนก skill กลบเสียงเดินชิโฮรุ skill ทำให้ศัตรูหลับลงไป ลันตะทิ้งระยะห่างออกมาจากศัตรู จากนั้นเข้าโจมตีแบบเฉียบพลัน พี่ยักษ์คำรามทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตยูเมะเพิ่มความแม่นยำในการยิงธนู ส่วนไอหัวรังนกเนี่ย บางครั้งก็จะเห็นจุดตายของศัตรูลอยออกมาเป็นเส้น และฟันไปตามแสงผิวไหวดุจสายน้ำกอบลินตายหาคาที่แต่มาเดินคืนทุกคนนอนกันหมดยกเว้นไอหัวรังนกมานาโตะ พวกเราในตอนนี้น่ะ ฉันอยากให้นายมาเห็นด้วยตาของตัวเองจริงๆเลย จบตอนที่เจ็ดซะแล้ว บอกได้เลยนะครับว่า ปาร์ตี้ของพระเอกเนี่ย ดูแล้วลุ้นชิบหายเลย ทั้งสนุกทั้งเศร้าและเรียวแบบเฮี้ยเฮียผมว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันต้องเป็นต้นแบบของ Goblin Slayer แน่ๆเลย ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็ช่วยกันกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะว่ากำลังใจไม่ค่อยจะมี และใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดให้ผมกันด้วยเด้อ ส่วนวันนี้ผมขอตัวไปล่า
ล่ากอบลินเหรอพี่
ล่าสาวสิวะ ฮิฮิสวัสดีครับ บ๊ายบาย
広い世界探したものは旅路の果てにきっと見つかるから。